สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าอะไรให้ฟังครับ เกี่ยวกับรถเกี่ยวยันม่า เนื่องจากสาเหตุปีที่แล้วครับ เป็น เชื้อราบางอย่างที่เรายังไม่ได้ซ่อมผูกพันมาจากปีที่แล้ว นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ผมขอแนะนำเพื่อนๆนะครับ สำหรับคนที่ ชอบนวดข้าวที่เป็นมัดที่เกี่ยวมือครับพูดง่ายๆ แนะนำว่า อย่าทำครับ ปีที่แล้วของผมชุดนี้ครับใบเกลียวนี่ ใบเกลียวเบี้ยวหมดเลย เพราะว่าข้าวมัดมันมาเป็นก้อนครับ ถ้ามาโยนตรงเนี้ยได้ แต่บางคนอย่างเด็กเขาไม่รู้เขาจะโยนฝั่งนู้น โยนมาปุ๊บ มันจะมาโดนสันนี้ ถ้าโดนถูกจังหวะนี้ไม่เป็นไรครับมันเตะเข้าปุ๊บมันกลืนเลย แต่ถ้า โดนมาปุ๊บมันอัดกับพื้น นี่ พี่น้องดูพื้นนะครับนี่ บุบจากปีที่แล้วนะครับนี่ไม่ใช่กิ่งไม้นะเป็นข้าวมัดที่ผมนวดครับแรกๆผมไม่ค่อยรู้ คันคูโบต้าที่ผมขายไปเหมือนกันครับ เป็นหลุมเลย แต่คูโบต้าเหล็กเขาบางมาก เหล็กบางแล้วก็จะทะลุครับ แต่คันนี้เป็นยันม่าครับ นี่ แนะนำเพื่อนๆครับที่มีรถเกี่ยวยันม่าครับ ถ้าไม่จำเป็นอย่านวด ข้าวมัด อย่าใช้คำว่าไม่จำเป็นครับไม่ต้องทำดีกว่า ปีที่แล้วผมทำ นี่ครับสภาพ ฉีกเลยครับ เกิดจากข้าวกำมัดที่เกี่ยวมือ นี่ หลุดเลยพี่น้องนี่ครับ พอหลุดปุ๊บตัวนี้โกง มันมาถูกับตัวนี้ครับนี่ ใบตบข้างในที่เป็นตบ เขาเรียกใบอะไรหรือเปล่าไม่รู้น่าจะ ดูดฝุ่นหรือเปล่านี่ครับ นี่เบี้ยวหมดเลยครับ เห็นไหม เบี้ยวหมดเลย เข้ามาเป็นก้อนครับจนกว่าจะคลายคอได้เนี่ยโอ้ทุลักทุเลพอสมควร ตัวนี้ก็เบี้ยวนะครับนี่ เห็นไหมต้องดัดต้องถอดพลาสติกก่อนแล้วก็ดัด เข้าปีที่4แล้วครับยันมาคันนี้ นะ จังหวะขึ้นหัวเกี่ยวนี่ ตัวเนี้ยครับที่มันถูนี่ บันไดครับ บันไดเป็นเลข8เลยพี่น้อง ตัวนี้ปลอกคอทำใหม่นะ ดัดแปลงเองครับ อู้แต่เขาใส่ซีลคอมาหนามากเลยนะครับ ยันม่านี่ผมไม่เคยสังเกต นี่ครับ ถ้าเป็นอย่างของผมคูโบต้านะ เปลี่ยนทุกปีครับ แผ่นหนึ่งไม่ถึงฤดู ข้าวก็จะร่วงเต็มคอเต็มแท็ก แต่ยันม่าผมว่าถอดง่ายนะ อย่างตัวนี้ นี่ครับ อย่างตัวนี้ ไม่แรงค้ำก็อยู่ครับ ถ้าเป็นคูโบต้านี่หนักมาก นี่ถอดง่ายๆเลยครับ ถอดคอ ง่ายๆเลย นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ เข้าปีที่4ครับ แต่ซ่อมไม่ค่อยเยอะนะครับ ช่วงล่างก็นิดหน่อย เด็กน้อยตัวดำ หาส้นไก่กินบ่ซุมือนี่ ฮะ หาส้นไก่กินบ่ ถอดไม่เยอะนะพี่น้อง นี่ครับ ยันม่าผมว่าถอดง่าย ออกแบบมาซ่อมง่ายมากครับ นี่ อย่างปีที่แล้วอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกครับ นี่น็อตโมเล่ตัวนี้ น็อตโมเล่ตัวใหญ่ที่อยู่ข้างในนะครับ จะเป็นตัวขับปั๊มตู้นวดหรือเปล่า ปีที่แล้วมันคลาย ถ้าเป็นไปได้นะ ซื้อน็อตมาใส่เลยครับ น็อตตัวเมียล็อก2ตัวเลย ผมเสียเวลาเป็นวันนะครับ ปีที่แล้วนี่ แต่ว่ามันถอดง่ายมากครับตอนนี้ ออกแบบมาได้ดีมาก นี่ครับ เจ้ายันม่า เป็นคันแรกนะครับ ของอำเภอสังขะ ก็ว่าได้ AW82GV พี่น้อง นี่ครับ เมื่อก่อนผมมี2คัน มีคู่โควต้าอีกคัน แต่ยันม่าไม่ค่อยได้ซ่อมครับ สาเหตุ คือเหล็กประคองครับ สกีตัวล่าง เหล็กประคองครับ ถ้าหมดนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนเลย แนะนำให้เปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยน มันก็จะมากิน roller ลูกปืนไม่แตกครับ แต่หัวมันจะขาด roller จะขาด ก็ไปขัด บางทีเหล็กประคองหมด มันก็ไปกินล้อนำก็ได้ ลูกปืน อย่างตัวนี้ครับจะเป็นแผ่นสังกะสี เป็นแผ่นสังกะสีกันรอง เนี่ยอย่างที่มองเห็น เลดนี่ครับ ปีที่แล้วผมไม่ได้ใส่ผมไม่รู้ เพราะว่าผมซื้อมาก่อนเขายันม่าเขาไม่ได้แถมสมุด part เครื่องมืออะไร วิธีการดูแลรักษาเขายังไม่ได้แถมมานะ ผมไม่รู้ครับ ผมว่าบอกลูกน้องไม่ต้องใส่ที่ไหนได้ มันกันโคลน กันน้ำ เรียบร้อยครับ แตก2ครั้ง ปีนี้น่าจะไม่มีปัญหา ทุกอย่างเขาจะเป็นระบบโซ่นะครับ อยากแตกหรือเปล่า อย่า นี่ครับปีนี้ก็ เปลี่ยนโซ่คอใหม่ <laughs> โซ่คอเก่านี่พี่น้องเป็นเลข8เลยนะ โค้งแบบโอ้โห ไม่อยากจะพูดครับนี่ ปอกคอไทยประดิษฐ์ โซ่นี้เขาปีที่4แล้วครับยังไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าเป็นคูโบต้าโอ้ คูโบต้านี่ซ่อมเยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดเช็คเช็คเช็คนี่จะเสร็จหมดแล้วครับเหลือแค่คอ แล้วก็เสริมใบวงเดือนข้างในหลัง ใบวงเดือนที่อยู่หลังตู้นวดนะครับ หลังตู้นวดแล้วก็เช็คพวก หนาม เตยที่ตีลูกข้าวลูกอะไรครับ เช็คดู นี่ครับสายพาน ออกแม่มาดีๆครับเป็นร่องบีธรรมดา3เส้น ประหยัด ก็ไม่มีอะไรมากครับแนะนำสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม